คุณอนุภาพครับ
ครับผม
ครอบครัวคุณกินข้าวจากโรงสีของคุณบ้างครับ
แน่นอนครับแน่นอนครับครอบครัวผมทานข้าวจากในโรงสีรวมทั้งคนงานที่ผมสร้างบ้านพักให้อยู่นะครับที่อยู่ในโรงสีนะครับ
ครับ
ก็กินข้าวของผมทั้งหมดครับผม
ก็แปลว่ากรณีมีข่าวความไม่ปลอดภัยของข้าวเนี่ยคุณอนุภาพอยากให้มีการยืนยันมีการตรวจสอบอะไรเหมือนกันใช่ไหมครับจะได้ไม่ต้องมีปัญหาว่า
จริง จริงๆเป็นเรื่องดีนะครับผมผมบอกเลยนะฮะว่าว่าจริงๆแล้วเนี่ยได้มีการพูดคุยกันมาระยะหนึ่งแล้วนะครับเป็นเกือบเดือนนะครับ มันก็ยังไม่กระจ่างสักทีแต่ตอนนั้นต้องพูดความจริงว่าไม่มีการกล่าวอ้างถึง ผู้ประกอบการใดๆพอมาวันหนึ่ง คุณสุทธิพงษ์ได้โพสต์ข้อความลงไป นะฮะในฐานะที่คุณสุทธิพงษ์เป็นสื่อ ในฐานะที่คุณสุทธิพงษ์เป็นคนมีชื่อเสียง ผลกระทบเกิดขึ้นทันทีกับวงการเหมือนอีกเด้งหนึ่งทันทีนะครับทำให้ข้อความที่มันกำลังจะเงียบไปแล้วเนี่ยนะฮะมันกลับกลายจุดพลุขึ้นมาอีกทีหนึ่ง นะฮะแต่การที่มันจุดพลุขึ้นมาเนี่ยมันมีชื่อของผู้ประกอบการหลายๆราย
อืม
นั้นชื่อที่มีอยู่เนี่ยฮะก็ได้รับผลกระทบ
ครับ
นะฮะในด้านชื่อเสียงในด้านเสียหายในด้านการค้าก็ดีนะครับพอมันมีผลกระทบปุ๊บเนี่ยนะฮะทุกคนก็พยายามมามองว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผมมองว่าในทางกลับกันนะครับหลังจากได้รับผลกระทบแล้วเนี่ยผมพยายามคิดในอีกแง่หนึ่งแล้วว่า เอาละ ในเมื่อตรงเนี้ยมันเป็นโอกาสหรือเปล่าเราจะได้พิสูจน์ตัวเอง ผู้ประกอบการทุกรายจะต้องได้พิสูจน์ตัวเองนะครับที่ผ่านมาเนี่ยประชาชนจะไม่เข้าใจเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็ได้รู้แต่ว่าข้าวถุงมีปัญหาข้าวข้าวสารมีปัญหาอย่างนู้นอย่างนี้ทางผู้ประกอบการค้าข้าวถุงก็ดีก็ได้พิสูจน์ว่าขบวนการขั้นตอนการผลิตต่างๆเนี่ยนะ ได้มีการตรวจสอบกันอย่างจริงจังนะครับ ผมเห็นว่าเอ้ยตรงนี้มันเป็นโอกาสดี
เอาละฮะตรงนี้น่าจะเจตนารมณ์ตรงกันนะฮะเพียงแต่ว่าวิธีทำมันบางทีมันมีความผิดพลาดมีอะไรบางอย่างนะฮะแต่เจตนารมณ์เหมือนกันว่ามันต้องการการตรวจสอบการพิสูจน์
ครับผม
นะฮะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ครับขอบคุณคุณอนุภาพนะครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณอนุภาพพรพิริยนิยมโรงสีทรัพย์สิริธร นะฮะที่พี่เช็คได้ไปเยี่ยมด้วยความรู้สึกว่า กระบวนการตรวจสอบต้องมีแล้วล่ะเมื่อมันเมื่อมันเป็นเรื่องซึ่งก็ตรงกับเจตนาแต่ว่าความเสียหายที่เกิดนั่นคือสิ่งที่พี่ไม่อยากให้เกิด
ครับ
แต่มันเกิดไปแล้ว
ครับ
จึงหาทางช่วย
คือมันไม่มีประโยชน์ที่จะไปเพื่อที่จะแก้ตัวนะฮะในครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าทุกอย่าง
เออที่ว่ามองไปข้างหน้างั้นเราจะช่วยเขายังไงถ้าถ้าถ้าสมมุติเขาเขาไม่ได้ผลิตข้าวที่ไม่ดีเขาผลิตข้าวที่ดีเราจะช่วยอย่างไร
ครับ ครับ คืออย่างนี้คุณสัญญาฮะก่อนที่ผมจะโพสต์ลงไปเนี่ยนะฮะ นอกจากไอ้ตัวข้อความนี้เนี่ยนะฮะ คือมันมีคลิป เรื่องข้าวเน่า
ครับ
นะครับที่ประมาณ สองสาม จังหวัดภาคใต้
หลายอันมีอันที่ไปบริจาคมีอันที่อยู่ในไซโล
ครับ ซึ่งผมคิดว่านี้ก็คือเป็นจุดที่เป็นก่อนที่ผมจะโพสต์นะฮะคือผมมีความรู้สึกว่า ผมเองในฐานะของประชาชนเนี่ยนะฮะ ผมอยากรู้ อยากให้มีการแยกแยะระหว่างข้าวที่มันเน่าตรงนั้นนะฮะกับข้าวที่ขายอยู่ในร้านทั่วไปเนี่ยนะฮะว่ามันมันเกี่ยวข้องมันอันเดียวกันหรือเปล่ามัน
มันมาจากแหล่งเดียวกันเปล่า อ่า
ใช่ ที่เราจะต้องซื้อกินไหม ที่พ่อผมแม่ผมจะต้องซื้อกินไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่า อ่า อ่า
ต้องเสริมนิดหนึ่งนะครับว่าเมื่อสักครู่พอดีว่าคุณเช็คพูดว่าข้าวที่ผลิต
อ่า
มาเป็นข้าวถุงนะครับกับข้าวที่มันเกิดในคลิปวิดีโอต่างๆว่าข้าวมันอาจจะมีปัญหานะครับอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
เราเราต้องยืนยันกันก่อนว่าผู้ผลิตข้าวถุงนะครับ ผู้ประกอบการข้าวถุงทุกรายปัจจุบันนี้นะครับ
ครับ
การ ตรวจคุณภาพวัตถุดิบเนี่ยเป็นที่แน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าก่อนที่จะเข้าโรงงานนี้ต้องตรวจว่าวัตถุดิบที่เข้ามาเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยต้องได้คุณภาพที่เราจะสามารถปรับปรุงคุณภาพให้ได้ออกมาดี
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่เป็นอันตราย
ครับ แล้วความปลอดภัยอื่นในการผลิตข้าวถุงเรามีมาตรฐานมีอะไรยังไง
ความความปลอดภัยจริงๆเนี่ยเราถึงบอกว่าทางสมาคมเนี่ยได้เรียกร้องออกมาแถลงการว่าให้ท่านผู้บริโภคเนี่ยตรวจสอบขั้นตอนได้นะครับซึ่งตอนนี้ผมเชื่อว่าสมาชิกทุกรายของผู้ประกอบการข้าวถุงนะครับ ตอนนี้ยินดีมากเลยถ้าจะมีสื่อมวลชนมีผู้บริโภคอะไรไปตรวจสอบไปเยี่ยมโรงงานกันนิดนึงก็ยิ่งดีนะครับเพื่อจะได้เรามาพัฒนาแต่วิธีการเนี่ยเราไม่ได้เอาข้าวสารเนี่ย
ช่วยตามไปตรวจกันหน่อย
เข้ารับเข้ามาปุ๊บเนี่ยนะครับไม่ได้นำเข้ามาทันทีนะเราต้องตรวจสอบก่อนว่าเราจะรับไม่รับ นะวิธีการตรวจสอบก็ตรวจสอบทั้งความชื้นตรวจสอบทั้งสารตกค้าง
ครับ
ตรวจสอบทั้งคุณสมบัติทางกายภาพทางเคมีทางจุลชีววิทยาก่อนที่จะรับข้าวเข้ามา
ผมสมมุติเลยผมสมมุติเลย
สมมา ครับ
ข้าวมาจากที่ไหนก็ไม่รู้อาจจะเก็บไว้นานแล้วมันลมมันลมหลายครั้งมากไอ้ลมไล่มอดไล่อะไรเนี่ย
ถ้าผ่านถ้า
มันจะเป็นไปได้ไหมที่จะหลุดมาเป็นอันตรายอยู่ในข้าวถุง
คือมันไม่มีทางเป็นอันตรายอยู่แล้วนะครับเพราะสารรมยาทั้งหมดเนี่ยที่ทางสมาคมได้ชี้แจงแถลงไปเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมีใช้กันอยู่สองชนิด
อ่ะคือ
นะครับชนิดแรกเนี่ยออกฤทธิ์เร็วนิดนึงเราเรียกว่าเมทิลโบรไมด์
ครับ
นะครับท่านอาจารย์ที่ทางนักวิชาการกรมวิชาการเกษตรก็บอกแล้วว่าสักประมาณสองวันอันเนี้ยก็ฆ่ามอดและแมลงแล้วก็อีกชนิดหนึ่งก็เป็นเรียกว่าฟอสฟีนซึ่งเป็นที่นิยมกันปัจจุบันกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ฟอสฟีน
ฟอสฟีน
อลูมิเนียมฟอสฟีนนะครับอันเนี้ยต้องรมประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน นะครับวิธีการรมยาเนี่ยไม่ใช่อยู่ดีๆไปรมยานะครับเพราะว่า สารเคมีพวกนี้มันเป็นแก๊ส ออกมามันก็ระเหยออกไปหมด
เป็นควันเนี่ย
มันไม่เป็นควันเลยมันมันมันมองไม่เห็นนะครับมันไม่มีสีไม่มีกลิ่นแต่ทุกครั้งที่เราจะรมยาเนี่ยเราต้องเอาผ้าใบเนี่ยคลุม
เป็นแก๊ส อ่า อ่า
กองข้าวทั้งหมดที่จะรมยาไม่ได้รมทีเดียวทั้งโกดังนะครับค่อยๆรมทีละกอง
แล้วก็ปล่อยแก๊ส อ่า
นะครับแล้วก็ปิดให้สนิทแล้วถึงจะวางไอตัว ไอโซลิดของแข็งเนี่ยค่อยๆปล่อยแก๊สเข้าไปนะครับพอปล่อยแก๊สเข้าไปได้ระยะเวลาเนี่ยก็เปิด
ปล่อยแก๊สอะไรสักอย่างที่ปล่อยแก๊ส
เปิดกองข้าวขึ้นมาเดี๋ยวเปิดผ้าคลุมทั้งหมด
แล้วสารเคมีจะตกอยู่ในข้าวไหม
ไม่มีครับเพราะไม่โดน เราวางอยู่ข้างๆขอบกอง
ไม่แล้วมันก็จะระเหยไปเหรอ
มันก็ระเหยไปหมดครับ
มันไม่ไปเกาะกับตัวข้าว
มันไม่ไปเกาะแล้วครับมันไปฆ่ามอดและแมลงที่ออกฤทธิ์
อ่ะงั้นผมเอาตามนี้เลยนะถ้าเอาตามข้อมูลในแง่วิทยาศาสตร์เนี่ยครับ สารพิษตกค้างไม่สามารถละลายในน้ำได้แม้แต่หนูยังต่อยเลยพ่อหน่อยคุณ
อ๋อสารพวกนี้
เป็นไปได้ไหมฮะเป็นไปได้
คือหนูตายเนี่ยเป็นไปได้เพราะว่ามันเป็นสารพิษเราต้องการฆ่ามอดและแมลงรวมทั้งหนูนะครับเพราะมันสกปรกมากถ้ามันอยู่ในที่คอกมันต้องตาย
ครับ ถ้ามันอยู่ใน ที่ครอบ เป็นไปได้ไหมที่จะมีสารที่ไม่ละลายน้ำติดอยู่กับตัวข้าวแล้วก็ไปสู่ผู้บริโภค
คือจริงเป็นไปไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าสารของเราเนี่ยมันระเหย โดยที่มันระเหยผ่านไอน้ำในบรรยากาศไปแล้ว
อืม
นะครับการที่จะไปพูดว่าละลายน้ำมันโดนน้ำไม่ได้นะครับสารพวกนี้เนี่ยเพราะมันโดนน้ำปุ๊บมันจะทำปฏิกิริยาทันทีลุกเป็นไฟครับ เพราะฉะนั้น
ฮะ ลุกเป็นไฟในน้ำเนี่ยเหรอ
อันตรายเนี่ย นะฮะลุกเป็นไฟเลยถ้ามันโดนน้ำมันมันรวดเร็วเกินไปมันลุกเป็นไฟไปแล้ว
คือถ้ามันมีจริงมันก็ต้องลุกเป็นไฟขณะที่ท่านซาวข้าว
ใช่ครับ
ถ้ามันมีจริง
ใช่ครับใช่ครับ
จากข่าวอันนี้สมาคมมีความพยายามจะให้เกิดการตรวจพิสูจน์ทำอะไรให้มากขึ้นอีกไหม
สมาคมยินดีมากแล้วก็สมาชิกสมาคมทุกคนนะครับยินดีมากที่จะตรวจพิสูจน์ได้เลยนะครับเพราะว่ามันมีสถาบันนะครับทั้งภาครัฐและภาคเอกชนเนี่ยเขาสามารถที่จะตรวจสอบสารตกค้างได้นะครับในขณะที่ตรวจสอบแล้วเนี่ยต้องเรียนว่าตั้งแต่เคยตรวจสอบกันมานะครับสารเนี่ยเราใช้กันมาผมว่าไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบแปดสิบ ปีตั้งแต่เราเริ่มส่งออกข้าวนะครับ
โอ้โหเหรอ
เพราะว่าฮะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
มันจะร้อยปีเหรอ
คือคือเมื่อก่อนเนี่ยคนไทยก็บริโภคมีมอดมีแมลงก็เอาไปซาวข้าวเฉยๆนะครับก็ล้างทิ้งกันไปนะครับพอเราเริ่มส่งออกข้าวเนี่ยทางต่างประเทศเนี่ยเขาเป็นคนบังคับให้เราที่จะต้องรมยา
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็หมายถึงว่าเขาต้องการไม่ให้มอดและแมลงเนี่ยติดออกไปพร้อมทั้งเขาก็ต้องการความปลอดภัยของข้าวเราที่จะไปประเทศเขานะครับ แล้วมันก็เป็นมาตรฐานบังคับใช้มาจนถึงปัจจุบันซึ่งเป็นมาตรฐานระดับโลก ที่ต้องรมยาอันนี้ต้องเรียนยืนยันว่าความปลอดภัยของผู้บริโภคเนี่ยเป็นสิ่งแรกที่ผู้ผลิตสินค้าเนี่ยคำนึงถึงนะครับเพราะว่าเป็นลูกค้าเราตลอดชีวิต แล้วโดยเฉพาะที่คุณสุทธิพงษ์เรียนนะครับคุณเช็คเรียนว่าข้าวเนี่ยเราพูดเลยว่าข้าวคือชีวิตของคนไทยนะครับเขาบอก
อืม
life is life ข้าวเป็นชีวิตของคนไทยมาแต่ช้านาน
พี่พี่เช็คสิ่งที่คุณสมเกียรติบอกได้แก้ข่าวลือที่เราได้ยินมาเป็นสัปดาห์ไหม มีบางคนโยงว่าอ๋อคุณทำข้าวคุณเลยไปด่าคนอื่น
ครับพอมีคนมา ด่าผมเนี่ยนะฮะ ผมก็ยังมีอารมณ์กับเขาในในโลกของนิวมีเดียเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันพร้อมที่จะขยายผลและแต่งเติมความจริงเนี่ยนะฮะไปอย่างไม่มีขีดจำกัด
เจาะใจร่วมป้องกันภัยไข้เลือดออกกับซอฟเฟล สวัสดีครับโรคไข้เลือดออกที่ร้ายแรงเราสามารถป้องกันตัวคุณและคนที่คุณรักได้ถ้าเรามีความเข้าใจในการป้องกันโรคนี้อย่างถูกต้องเจาะใจจึงส่งผมมาที่นี่ครับจังหวัดระยองจังหวัดที่ถือว่ามีจำนวนผู้ป่วยและผู้ติดเชื้อไข้เลือดออกเป็นจำนวนมากเพื่อมาร่วมกิจกรรมรณรงค์และป้องกันไข้เลือดออกกับซอฟเฟลณชุมชนแห่งนี้ครับ หมู่สองตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองครับเพราะอันตรายจากโรคไข้เลือดออกนั้นรุนแรงถึงขั้นทำให้สูญเสียชีวิตได้รายการเจาะใจและซอฟเฟลจึงต้องการเป็นสื่อกลางในการให้ความรู้กับประชาชนเรื่องอันตรายของโรคไข้เลือดออกและต้องการให้ประชาชนมีความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการป้องกันโรคไข้เลือดออกนั่นคือการลดจำนวนยุงลายด้วยการหยุดการผสมพันธุ์ของยุงลายเมื่อยุงไม่ได้ดูดเลือดจากมนุษย์ยุงก็จะไม่สามารถผสมพันธุ์ได้ซึ่งการที่จะหยุดเจ้ายุงไม่ให้มากัดก็ด้วยการต้องใช้โลชั่นหรือสเปรย์ที่มีฤทธิ์ป้องกันยุงทาผิวติดต่อกันเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนส่งผลให้จำนวนยุงลายลดลงสำหรับการมาลงพื้นที่ในครั้งนี้เจ้าหน้าที่ซอฟเฟลทุกคนได้รับการฝึกอบรมและให้ความรู้เกี่ยวกับการกำจัดลูกน้ำโดยทีมจากคณะเวชศาสตร์เขตร้อนภาควิชาคีตวิทยาการแพทย์มหาวิทยาลัยมหิดลจะทำการตรวจวัดจำนวนลูกน้ำยุงลายทุกสัปดาห์ตลอดการลงพื้นที่ครั้งนี้ว่ามีปริมาณลดลงหรือไม่พร้อมทั้งให้ความรู้กับชาวบ้านถึงภัยร้ายของไข้เลือดออกและวิธีป้องกันโรคไข้เลือดออกเพื่อความปลอดภัยของทุกคนอีกด้วยครับเดี๋ยวเราไปคุยกับชาวบ้านที่นี่นะครับว่าเขาเคยพบเจอกับปัญหาเรื่องยุงอย่างไรบ้างครับ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับกับสถานการณ์ยุงที่เกิดขึ้นในชุมชนแห่งนี้
แย่มากเลยค่ะ เพราะมันเป็นหน้าฝนนะคะปลูกสวนยางกันเยอะอันนี้กันเยอะอะค่ะ
อืม อืม ครับ
คาฟ้าแล้วน่ากลัวค่ะ
อืมอืม
เพราะมีอยู่สี่รายแล้วที่เป็นนะคะเป็นการที่ว่าไม่รู้คิดว่าเป็นไข้หวัดธรรมดาเนี่ยจ้ะ
อืมอืม อืมไม่ทราบว่าพี่ทั้งสองคนเคยมีประสบการณ์หรือว่าเคยรู้จักใครที่เป็นโรคไข้เลือดออกกันบ้างไหมครับ
มีประสบการณ์ก็คือลูกชายป่วยเป็นไข้เลือดออกค่ะ
อืม
ก่อนจะป่วยก็มีไข้สูง แล้วก็มีการปวดเนื้อปวดตัว จะมีเลือดออกตามไรฟัน แล้วก็เจ็บหน้าอกค่ะ
อืม
ก็เลยพาไปโรงพยาบาล หมอเจาะเลือดทุกวันก็เป็นไข้เลือดออก แล้วถ้ามีโรคแทรกซ้อนก็อาจจะถึงตายได้ คุณหมอก็เลยบอกว่าโรคนี้ไม่มียารักษา มีทางเดียวก็คือเราจะต้องดูแล ป้องกันเพื่อไม่ให้ยุงกัดก็คือช่องใช้โลชั่นทา ตามผิว
ผมต้องทำงานในสวนยางทุกวันครับ จะโดนยุงกัดบ่อยมาก ครั้งหนึ่งไม่สบายอาการหนักมาก ไข้ขึ้นสูง ต้องนอนอยู่โรงพยาบาลถึงสองอาทิตย์ หมอบอกว่าเป็นไข้เลือดออก โชคดีครับที่รอดออกมาได้ครับ
สัปดาห์หน้านะครับมาติดตามผลของการรณรงค์ช่วยกันลดประชากรยุงและกิจกรรมดีๆที่รายการเจาะใจและซอฟเฟลได้ร่วมกันป้องกันโรคไข้เลือดออกให้แก่ชุมชนนี้ต่ออย่าพลาดนะครับสนับสนุนโดยซอฟเฟลสเปรย์และโลชั่นทากันยุง